นี่ผมข้อนี้ยังไม่ได้พิสูจน์ครับผมยังไม่ได้พิสูจน์เลย แล้วผมว่าจะรอเหมือนกัน กว่าผมจะได้มาอีกผมคงจะพวกท่านคงจะไปเลี้ยงกันสำเร็จมั้ง <laughs> แต่
3,000 ตัวเนี่ยคุณลุงได้ประมาณกี่กิโลนะ
ก็ถ้าได้เต็มอัตราใช่ไหมถ้าเต็มอัตราก็ประมาณ120 โล110 โลไปไม่ต้องทั้งว่า120หรอก แต่ผมเคยเลี้ยงมานะ เคยได้120ไม่ถึง 3,000 ต้อง 2,500 ผมได้120ได้อย่างดีใจเลยได้ขนาดนี้ก็โอ้โหราคา400 บาทเนาะแต่ตอนนี้เขาให้550แล้ว จับชุดนี้ว่าให้550เลยกัน เนาะไว้เรา พอปัจจุบันก็ แล้วแต่เนาะตาม กาลและเวลาที่มันจะเป็นไป เขาให้มากก็ยิ่งดีเนาะ เราจะได้ มามากขึ้น มีอะไรไหมครับที่จะถาม ถ้าก็จะพอเลยมั้งเนาะ ฮะ อ๋อ กุ้งนิ่มเขาเรียกกุ้งตัวอ่อน ถูกไหมครับ กุ้งนิ่มและกุ้งตัวอ่อนนี่หมายถึงว่ามันลอกคราบใหม่ๆนะมันลอกคราบใหม่ๆตัวมันถึงจะอ่อน อันนี้นะถ้าว่าตัวมันเชิงแข็งแรงหรือว่าตัวมันที่จะเขาต้องพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าว่าตัวมันเชิงจะไปได้เขาก็เอาไปบำบัดอีก ไปแยกออกเขาเอาครับเอาแต่ว่าไอเรียนเกินไปจนว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาไม่เอาหรอก ฮะ มันก็ถ้าเราไปปล่อยไว้โดยที่ว่าเราไม่ไปทักท้วงหรือค่อนติงมันนะ มันไม่ตายนะครับ เราไปปล่อยไว้ที่นี่ผมเคยอยู่ มันจะค่อยแข็งตัวขึ้นค่อยตึงตัวขึ้นเดี๋ยวมันก็จะช่วยเหลือตัวเองได้มันก็ไปโดยธรรมชาติมัน
ตกลงวิธีจับ สูบน้ำออก
นะ
จับทีละตัว
จับทีตัวสิถ้าทีละสามทีละสี่ก็ คือวิธีจับเนาะ คือว่าเราจะเอาจน ละเอียดอิดเลยเนาะ คือเอาสูบมาตั้ง แล้วก็ลงไปในบ่อ นะเอาไอ้ตัวหอยโข่งไว้น่ะ ลงไปเสร็จเรียบร้อยโกยหลุมนะโกยหลุมลงไปมันท่วมเลยหัวกะโหลกสายยางหย่อนนะ แล้วก็อยากให้ดีก็หาไอ้ดังแห มาหุ้มไว้มาหุ้มเลยกันอีก ถ้าอยากได้กุ้งฝอยนะเอามาหุ้มไว้ ทีนี้ พอหลังจากนั้นเราก็ไปติดเครื่องสูบน้ำออก นะครับน้ำออกมันก็จะแห้งลงโดย เครื่องของสูบออกเลยนะไปตามกาลเวลามันเรื่อยๆลงไปลงไป แต่เราก็ต้องไป เหมือนดูไอ้หัวกะโหลกมันจะให้อะไรที่อะไรไปตันไอ้กุ้งตัวใหญ่อะไปตันดีเหลือเกินนะ ไปแล้วก็ไปกวาดออกกวาดออก พอมันแห้ง ที่อย่างผมบอกนะที่ว่าขุดหรือจกเนี่ยนะ มันมาเป็นพักอยู่ ทางโน้นมันก็เสมอมาพอมาถึงนี่ก็ขุดลงลึกหน่อย พอมาถึงลึกหน่อยมันก็มีน้ำเยอะกว่าบนโน้นใช่ไหม ก็แห้งลงบนโน้นก็ไหลมาไหลมามากองอยู่ที่เดียว พอแห้งก็จะมากองอยู่ที่ ที่น้ำมันแห้งสุดท้ายอ่ะ พอน้ำแห้งหมดโอ้โหจะไปไหนกองเอเล่เลยครับเนี่ยจับมัน
ใส่ถุงมือไหม
ใส่ดิ ถ้าไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าเราต้องระวังนะเราต้องระวังไปจับทางหลังมันทางหลังไงมันหันหน้าไปเราก็จับทางหลังนี่เขาก็ กัดเราไม่ถึงหรอก กัดเราไม่ถึงถ้าเราไปจับข้างหน้ามันอย่างนี้นะลายไหนลายนั่นนะ ลอกจากเลย เลือดออกจ้วกเลยมันคมฟันมัน เราใช้ถุงมือแต่ใช้ถุงมือไม่เป็นไรผมกัดไม่ถึง พอเราก็จับเอาจับเอาถ้าเห็นมันเยอะเราก็ดีใจเลยเนาะ พวกกันแซวเลยเฮ้เฮ้จะจับมาไต พอจับมันก็ใช่คนจับไม่นานไม่หลายคนนะครับบ่อหนึ่งถ้าบ่อหนึ่ง100 กว่าโลเนี่ยเราก็ประมาณ 3-4 คนก็พอ ไม่เปลืองแรงงาน ค่าสูบก็ประมาณค่าน้ำมันก็ประมาณ300 บาท ตีไป500 บาททั้งจ้างคนงานและตัวเราพ่อ
คนจับนี่ต้องจ้างเขาไหมลุง
จ้างสิ
เอาไม่เอาลูกเอาหลานมาจับเลยก็ไม่ต้องจ้าง
มันก็บางทีลูกหลานมันติดธุระ หรือว่าเราไม่มีคนงานแล้วก็หาคน ที่มีเป็นคนงานนะคนชอบรับจ้างอะไรเราก็มาช่วยเราแค่2 คน 3 คนพอจับแค่ ชั่วโมงครึ่งไปอย่างนาน
คนละเท่าไหร่
ค่าจ้างแต่ผมเคยจ้างมาแล้วผมให้แค่ช่วงเวลาจับพอสูบน้ำแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องมาช่วยอะไรเลยพอถึงเวลาก็เรียกมาจับ พอถึงเวลาจะจับมันใช่ไหมพอจับเสร็จก็พอ ผมให้150
ลุงครับ
ต่อคน
สงสัยว่ามันจะมีเครื่องมือที่มันมีวิธีจับดีกว่านี้ไหม
อันนี้ผมไม่รู้นะ
หาอะไรมาตักอะไรเอาอย่างเงี้ยดีกว่าไปนั่งจับ
อย่างนั้นนะถ้าเราอยากได้เร็วใช่ไหมเราอยากได้ไปเรื่อยๆใช่ไหม เราใช้ยอก็ได้ครับ คือว่าเราสูบไปเรื่อยพอหน้ามันแห้งโดยประมาณมันกำลังกิโลใช่ไหม เราก็ใช้ยอของเราที่ยอยกเนี่ย ไปวางไว้ข้างไอ้ หัวกะโหลกที่มันดูดน้ำขึ้นมา มันจะมาทีละ4 ทีละ5ทีละ10เรื่อยติดยอ นั่นมันจะได้เร็วขึ้นอีก
ไหลมาแล้วก็ยกขึ้นยก
ครับไหลมายกขึ้นได้ทั้งกุ้งฝอยได้ทั้งกุ้งใหญ่
เดี๋ยวขอถามลุงคำถามสุดท้ายว่าแต่ละไฟเนี่ยลุงมีเหลือหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วมีเหลือเงิน
ได้ทั้งปู
กับไอ้เมียเท่าไหร่แต่ละไฟ
อ๋อเดี๋ยวก็แล้วแต่นะ คือว่าสมมติว่าเราได้100 โล เอา120เลยเนาะเอาอย่างสูงหน่อย120ก็คูณด้วย400เป็นเงินเท่าไหร่เป็นเงิน4,000 ถึง 50,000ไหม
2 3 4 8
4 4 2 เป็น 8 18,000เนาะ
48,000
48,000 48,000ก็หักค่าพันกุ้งไปซะ 3,000 ถ้า 3,000ก็พันละ
15,000
5,000ใช่ไหมเป็น 15,000ค่าอาหารนี่ตีอย่างสูงไปเลย5 กระสอบ
5,000
กระสอบละ 1,200
28,000
12 6 72 7,200เลย คือ5 กระสอบ12 5 60 6,000เอาลองบวกกันดู ที่นั่นก็ค่าพันอีกท่านั้นแล้วก็ค่าเลี้ยงไม่คิดนะ ค่าสูบน้ำอีก เครื่องเรามีเราตีแค่น้ำมัน500 บาท ค่าคนงาน300มาบวกกัน นั่นแหละครับการลงทุน ถือว่าเป็นกำไร
20,000ต่อ5 เดือน
ครับต่อ5 เดือน
ต่อไร่ครึ่ง
ต่องานครึ่ง ครับต่องานครึ่งแต่ถ้า3 งาน2 ไร่ไร่หนึ่ง2 บ่อ เราก็เอา2เนี่ยมาบวกกันใช่ไหมมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกมันก็ได้ละปีหนึ่งเหยียบแสนนะ7-8 หมื่น หักทุน
ต้นทุนนะ
มันก็พอได้ครับพอได้เลย
พอได้นะ
ได้นะครับได้อยู่ได้เลยนะ
เดี๋ยวผมกลับไปพรุ่งนี้ว่าง
เอาลองสิเอาเลยไม่ต้องลองหรอกลองเลย ถ้าสองตายายนะ ไม่ต้องไปรับจ้างใครกินหรอกเนาะ มีรายได้ปีละ80,000อย่างนี้นะ เราใช้เดือนละ5,000 6,000ยังไม่หมดหรอกเนาะ ผมคิดยังไงเนี่ยอันนี้ผมยังไม่อยากทะเยอทะยานอะไรบ้างหรอกผมคิดว่าพอเพียงมีแค่นี้ก็พอใจแต่ขออย่างเดียวอย่าไปเป็นหนี้เขา เนาะเราจะไปกู้กันเขามากินหรือว่าอย่าไปหนี้อะไร ผมพอใจไม่ทะเยอทะยาน เอาแค่นี้แหละ
คุณลุงขออนุญาตถามค่ะ เหมือนในพื้นที่นี้ที่ส่วนมากเขาจะปลูก มันสำปะหลังใช่ไหมคะที่เห็นแล้วก็อ้อยแล้วก็มีปาล์มบ้าง
ครับ
ประโยชน์จากการใช้พื้นที่ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบรายได้กับที่ว่าเราเอาพื้นที่มาเลี้ยงกุ้งนี้มันเห็นผลแตกต่างตัวเลขกันแตกต่างกันมากไหมคะ
มากสิมากเลยอะนะเปรียบคือว่าถ้าจะมาเทียบกันเลยไม่ได้นะ เดี๋ยวเขาจะมาพูดว่ามันใช่ไหม มันแต่ว่ามันก็เป็น มันที่สูงที่โคกที่ดอน ที่รุ่ม โดยมากเขาจะเป็นที่ดอนจะไม่ได้ปลูกมัน แต่ถ้าจะมาเปรียบเทียบไร่ต่อไร่ใช่ไหม มันน่ะไร่หนึ่ง ผมตีไปเลยเอาอย่างต่ำ3 ตัน ใช่ไหมอย่างสูงก็5 ตัน ที่ทำมันน่ะ ถ้า5 ตันนี่ก็ดีใจอ่ะเจ้าของมันถ้าได้ไร่หนึ่ง5 ตันนะ ที่นี่ตันละเท่าไหร่กิโลละเท่าไหร่เอากิโลหนึ่งเดียวนี่2.90 บาทนะ มันน่ะ เอาตีไป3 บาทเลยเนาะตีให้อย่างสูงเลยเนาะ ตันโลละ3 บาทตันละ 3,000 ใช่ไหม3 5 15ต่อ1 ไร่ ต่อ1 ไร่ใช่ไหม3 5 15 15,000ใช่ไหม ได้แค่ 15,000ต่อ1 ไร่ ต่อ ไม่ต้องต่อปีหรอกเดี๋ยวนี้เขามีมัน6 เดือนเอาให้6 เดือนไปเลย ให้ปีหนึ่ง2 หน ยังไม่ได้พอครึ่งเลยเนาะ จริงๆถ้าจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้พอครึ่งเลย มันไร่หนึ่งได้5 ตัน ตันละ 3,000 3 5 15 15,000หากค่าใช้จ่าย เหลือ 11,000 ตอนถอนเนาะใช่ไหมเอาตีไปเหลือ 11,000 ทีนี้กุ้ง ไม่ต้องไล่หรอกแค่งานครึ่ง 40,000 40,000หักไปถ้า 20,000 กำไร 20,000
แค่งานครึ่งนะ
เอาแค่งานครึ่งไม่ใช่ไร่นะ ถ้าไร่นั่นก็ 40,000 เอากำไรต่อหนึ่งเที่ยว ถ้าสองเที่ยว 80,000มันถ้าสองเที่ยว ก็ 30,000 20,000 เนาะหาค่าแรงงานเนาะ ดูแบบเปรียบเทียบก็ไม่ได้เลยนะเอาจริงนะเปรียบเทียบก็ไม่ได้เลย
มันร้อนก็ร้อน
โอ้มันนี่
ไอ้นี่เดินชมสบายเลย
โอ้สบายเลยเดินผิวปากรอบบ่อเลย <laughs> เอามันนี่ ใช่ไหม ผมเคยเห็นอยู่ทุกวันนี่แหละแต่ว่าบ้านผมขายของชำเนาะ ออกไปก็เห็นนะ ตอนที่เอาคนงานไปเนาะพูดนอกเรื่องหน่อยเนาะเอาที่คนงานไปขุดมันน่ะ เจ้าของไร่นะต้องขี่รถอีแตนมานะเอารถอีแตนไปใส่พ่อมเลย คนงาน10 คนเอ็ม110 ขวดเอาแต่ตอนเช้าฟาดแค่10 ขวด
หมดไปแล้ว
น้ำแข็งก้อนอีก2 ก้อน นี่เอาไปแล้วพ่อมแล้วตอนเช้า
112 บาท
ว่าไปแล้ว ทีนี้ตอนกลางวันอีกไก่ย่างมีไหม ลูกพี่ ข้าวเหนียวมีตรงไหนลูกพี่ไปเอามาอีก วันหนึ่งไม่ใช่250 บาทนะเขาจ้างก็250วันหนึ่งคนหนึ่ง350ต่อคนเลยต่อวัน เอาคิดไปเลยอะ ตอนเย็นเรียกอีกอ่ะ
เลี้ยงเหล้าอีก
เราคนไหนกินเหล้าให้เหล้าคนไหนกินเบียร์ให้เบียร์ เอาอีกเมากันเอ๊ะเข้าบ้านอีกตอนเช้าบางทีไปไม่ได้ตามไอ้คนน่ะ อะไรบ้างแล้วครับเนาะ
ลุงเดี๋ยวยังนิดนึง
ฮะอะไรอีก
มี ใครมาถามลุงบ้างไหมว่าเออเลี้ยงยังไงฉันจะเลี้ยงบ้างเนี่ยมีบ้างไหมแถวบ้าน
มีครับ
มีแล้วลุงว่าไง
มี ก็บอกเขาไปอย่างที่บอกเลยนะ
ล่ะแล้ว
คือถ้าก่อนที่เราจะเลี้ยงนะเราต้องอะไรเราเรียกปัจจัยหรือว่าการพ่อของเราที่จะเลี้ยงมัน
ความพร้อม
ครับ
และที่ลุงบอกเข้าไปเนี่ยเขาไปทำตามลุงกี่รายแล้ว
เราเขาเห็นมาเขาก็เหลือใจหลายรายแหละครับว่าก็ทำมาตอนนี้กำลังติดตามทำกันอยู่
อ๋อ คือแสดงว่าลุงเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เขา
ครับเป็นตัวอย่าง
แล้วลุงได้เคยไปเดินไปชื่นชมเขาไหมว่าโอ้เป็นยังไงอะไรมีความภูมิใจ
มีสิ
เนาะ
ครับมี
เวลาเห็นเขาได้ตังค์นี่เรายิ้ม
ยิ้มเลย
ล่ะเขา
ดีเลยแต่ผมไม่เคยปิดบังนะว่า เรื่องรายได้ของเขาอ่ะที่เขาจะได้เหมือนเราอ่ะผมไม่เคยปิดบังมิแต่ส่งเสริม
แล้วเขากลับมาเห็นลุงเวลาเขาขายกุ้งมาเนี่ยเวลาเขาเห็นลุงเนี่ยเขาทำไงบ้างกับลุง มีการขอบอกขอบใจไหมซื้อฉลามมาให้สักขวด
เฮ้อนี่ไม่มีไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
มีแต่บางทีกินเหล้าพวกกัน
ลุงซื้อเหล้าให้เขาอีก
บางทีเขาก็ซื้อเราก็ซื้อว่ากันเมากันทั้งคนต้องเมาเลย ถ้าเช้าเพลียตั้ง3 วันไม่หาย
พอเวลาเมาแล้วคุยเรื่องอะไร
เรื่องกุ้งบ้างเรื่องอื่นบ้างสารพัดเรื่องที่จะมาคุยกัน
อ๋อนี่แหละได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้อะเนาะจากประสบการณ์ของเขาอีกทาง
ครับครับมันนี่มันคือว่าไงล่ะเนาะ
ตอนนี้เพิ่มมากี่รายแล้วล่ะจากลุงหนึ่งรายเนี่ยตอนนี้มีกี่รายชาวบ้าน
ผมที่เรื่องเป็นหลักๆอยู่ 3-4 ราย
3-4 รายนะ
ครับที่นี่กระจายเป็นบ่อปูน บ่อกระชัง อีก ถึง20ยัง ประมาณเนาะ ประมาณนะ
4 ปีจากหนึ่งขึ้นมา20รายใช่ไหม
ครับ ครับ แต่ระยะ2 ปีแรกนี่ยังนะ มันไม่ใครทำเลยต้องแต่ไม่กล้า นะ เห็นเขาบอกว่าดีรู้ได้เนาะไปคุยเขาฟังอย่างนี้เดี๋ยวที่กันน่าเชิญไป ชั่วโมงเล่าเรื่องกุ้งเป็นไงได้ปีถึงเท่าไรจับเท่าไรผมก็ไปเล่าให้ฟัง
แล้ววันนี้ก็มานั่งอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ผมอ่ะ
ปัก
คน
เพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเลี้ยงด้วย
เขามามี
มีไหมนั่งข้างหลังมีไหม
หรือกลับไปยังก็ไม่รู้
ลุงมีเลี้ยงกระชังบ้างไหมเลี้ยงกระชัง
ผมนะ
ไม่ว่าที่มานั่งฟังข้างหลังมีเลี้ยงกระชังไหมชาวบ้าน
มีครับเรื่องเลี้ยงกระชังนะเพิ่งจะเริ่มเลี้ยงเป็นขั้นทดนี่นะครับเริ่มแรกเลยแต่ การผลได้ผลเสียเนี่ยยังไม่รู้นะ ก็กำลังเริ่มดูได้2 เข้า 3 เดือนเนี่ย ตอนนี้มีกุ้ง3 เดือนก็ขนาดนี้นะ ที่ผมมีอยู่ตอนทุกวันนี้นะแต่ ข้างหน้ามันจะเป็นไปยังไงยังไม่รู้นะ คือว่ายังไม่ทันผ่านมา เดี๋ยวถ้ามันผ่านไปก็คงจะเล่า สู่ฟังได้เนาะแต่ตอนนี้ยังมาได้แค่นี้อยู่
ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา
ครับแล้วขั้นตอนทดลอง
ได้เวลาให้อาหารกุ้ง
ได้สิ
กี่โมงแล้วเนี่ย
ก็6 โมงแล้วมั้ง
5 โมงจะครึ่งแล้ว
5 โมงเกือบครึ่งแล้วเนาะ โอ้โหแต่ทุกคนเอาหน้าหนาวมาผมก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่คงจะไปเข้าคู่กันแล้วมั้งเนาะหนาว <laughs> เอาละมั้งครับเนาะแค่นี้ก็ผมว่า เข้าใจกันบ้างไหมครับที่ผม พูดที่ได้คุยให้ฟังเนาะ ไป ทำอย่างผมที่บอกเด้ออันนี้ได้ผลแน่นอน คือเอาใจใส่มันหน่อยสนใจมันหน่อยศึกษาในตัวเลยการเป็นไปยังไงมาไง ทีนี้ก่อนจะเช็คกุ้งแล้วเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง ผมเรื่องตอนแรกนะจากเดือนแรก ไปถึงเดือนที่3เนี่ย ผมไม่รู้ว่ากุ้งมันตัวใหญ่ขนาดไหนน้อยขนาดไหนหว่านอาหารลงไปมันกินหรือไม่อันนี้ไม่รู้เลย ที่นี่ ผมลองคิดด้วยตัวเองเลยนะ ลองลงไปดู ลงไปในบ่อที่เอาขวดเสียบไปข้างบ่อนะ ขวดอย่างหนึ่งได้ริมสระริมบ่อนะเราตัดก้น แล้วก็เอาปากมาเสียบ เอาก้นมันโผล่มา ลอกขอบบ่อนะ ถึงเวลากุ้งจะอาศัยจาก5 โมงเช้าไปถึง3 โมงเย็น มันจะไปนอนคอนโดมัน หลังจากนั้นก็จะออกอ่ะ แต่ตอนเช้ายังไม่เข้าหรอกนะที่ผมเคยสังเกต แต่ผมก็ไปขับลองคำดูมันจะเป็นไงอยากเห็น ไปคำดูเห็นจริงๆเลย เห็นจับออกมาดูดีใจเลยว่ามันยังอยู่มันยังใหญ่ นี่แหละครับเคยเห็น ด้วยตาข่ายที่เราไปขึงไปวางไว้ไปยกดูก็เห็น ลองดู ถ้าสนใจนะครับเพราะว่าก็จะสนใจเนาะที่มาหลายคนกันเนาะหลายจังหวัด จากนี้ไปเป็นพันกิโลมั้งมีไหมผมว่าไหน จากอะไรถึงภาคใต้นะ อยู่ใต้ใช่ไหม สงขลาจากนี้ไปถึงพันไหมพันกิโล โอ้โห นั่งรถ1 วัน1 คืน นี่นะ นั่งเครื่องบินดีกว่าเนาะ เครื่องบินเท่าไหร่ก็2,000ได้ไหม กว่าอีก สนใจขนาดนั้นเลยนะเนี่ย
จะเชิญคุณลุงไปที่สงขลาได้ไหมคะ
โอ้มีเวลาหรือเปล่า <laughs> ผมต้องใช้เวลาแล้วไปขนาดนั้นผมท้อแท้ก็นั่งรถนั่งเรือนะ
นั่งเครื่องบินเหรอ
เอาเลยเดี๋ยวคุยกัน เนาะ ยังไงเดี๋ยวคุยกัน
กุ้งที่ฟาร์มคุณลุงนี่รสชาติอร่อยไหมคะ
ก็อร่อยครับ อร่อย
พรุ่งนี้ไปชิมได้ไหม
ได้ แต่หลายก็ไม่ได้นะ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องชิมเราไปชมดีกว่าเนาะชม ถ้าไปชมเนี่ยให้ชมอยู่ถ้าไปกินเนี่ยโอ้โหคนละตัวเลยกี่ตัวเนี่ย <laughs> ถ้าไปกินน่ะขอนู่น เสียใหญ่เขานู่น
ถ้าชมก็
ถ้าชมเนี่ยชมได้ครับ เห็น มันเป็นยังไงเนี่ยแบบที่ถ่ายภาพเนี่ยรูปภาพเนี่ย ถ้าชมนะถ้ากินกันนู่น เขาคงจะมาให้กินนะมั้ง30-40 โลพอไหมนี่ <laughs> โลละ700 บาท800 บาท ว่าตาเหลืองเลยเนาะ
ก็
ใครจะไปกล้ากิน เอา เดี๋ยวเอางี้นะเดี๋ยวผม
ผมเปิด
เนาะผมสมควรแก่เวลาเลยเนาะเอาละขอบคุณหลายๆเด้อที่มาที่สนใจมาอย่างนี้นะ แล้วก็มาเล่าฟังทุกอย่างที่เขาอธิบายให้เราเข้าใจเนาะเราพร้อมกับลุง ที่มาอธิบายเพิ่มเติมกับเขาซ้ำกับเขานะเนี่ยผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอสวัสดีครับ
ตกลงไม่ให้เช่านะ
นะ
100,000ก็ไม่ให้เช่า
ครับก็ลุงลวดนะฮะผมชื่อถือว่าเป็นเกษตรกร ในแนวสังคม ท่านหนึ่งที่จะได้ถ่ายทอดให้ในพื้นที่
ไปทำอย่างผมบอก
ฮะ
โอเค
ก็ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันก็มีหมดนะฮะทำงานแต่ข้อมูลตัวเลขเราก็จะมาปรับเพื่อพัฒนาขึ้น วันนี้ก็น่าจะค่ำแล้วเดี๋ยวไปทานข้าวกันครับจะได้คุยแลกเปลี่ยนกันเพราะ เราถือว่าน่าจะเป็น ครั้งแรก ในกลุ่มที่มาแลกเปลี่ยนกันฉะนั้นเมื่อมีเวลาก็แลกเปลี่ยนกันเยอะๆ
ขอกลับบ้านเลยเด้อครับ
ครับ ครับ
สวัสดี
โอเคครับ งั้น ไปทานอาหารกันครับ